นี่นะคะ cactus ของเรา น้องกำลังจะออกดอกแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ก็กำลังจะแทงออกมากำลังจะบานแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ อันนี้คือออกแล้ว พอดีกระถางมันหล่นนะคะ น้องเลยแบนเลย นี่ค่ะบานแล้วกำลังจะบานแล้ว เหลืองสดใส อันนี้นะคะกระบองเพชรก่อนที่เขาจะบานนะคะ เขาก็จะตุ่มแบบนี้ค่ะ นี่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก แล้วบานดอกเป็นสีเหลืองนะ อันนี้ตูมอยู่จ้าอันนี้ยังไม่ออกนะ อีกต้นหนึ่ง วันนี้เราจะพามาดู cactus นะคะ ตอนนี้มันออกดอกแล้วค่ะ สีเหลืองสวยมาก เมื่อวานยังเห็นมันเป็น เอ่อ สีขาวตรงนี้อยู่เลยนะคะ ยังเห็นแบบเป็นตรงตรงตรงฐานมันอยู่เลย วันนี้มันบานแล้วค่ะ สวยมาก